บริษัท Ranger Investigation จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2535 โดยกลุ่มนักบริหารงานธุรกิจรักษาความปลอดภัยที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน มีความมุ่งมั่นในการพัฒนางานด้านการรักษาความปลอดภัยให้มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของสังคม ปัจจุบันบริษัทมีลูกค้าให้บริการกว่า 500 ราย และมีพนักงานทั่วประเทศกว่า 8,000 คน บริษัทตระหนักอยู่เสมอว่าการบริการที่ดีจะต้องประกอบด้วยบุคลากรที่มีคุณภาพ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย การให้บริการในแต่ละที่ บริษัทจึงคัดสรรและอบรมพนักงานอย่างเข้มงวด มีการติดเขี้ยวเล็บทั้งทางด้านอุปกรณ์และสติปัญญาให้กับพนักงาน จนมั่นใจว่าไปทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินของลูกค้า
ครับบ้านปรินสิริยินดีต้อนรับครับ
พนักงานรักษาความปลอดภัยมาจากแหล่งงานเดียวกัน ความแตกต่างกันด้านคุณภาพจึงอยู่ที่นโยบาย มาตรการและการเอาใจใส่ทุ่มเทของผู้บริหาร
ครับสวัสดีครับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับ ผม มนูญทองทิพย์ กรรมการผู้จัดการและในฐานะประธานคณะผู้บริหาร บริษัท Ranger Investigation จำกัดนะครับผมใคร่ขอใช้เวลาสั้นๆเพื่อ ให้ท่านรู้จักบริษัท ของเรา ขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า Ranger มีความเป็นมาอย่างไร เราทำงานกันอย่างไร เรามีวิธีการในการกำกับควบคุมดูแลและก็บริหารจัดการอย่างไร นะครับบริษัทเราก่อตั้งมาประมาณ 20 กว่าปีนะครับ ในการ ทำบริษัทรักษาความปลอดภัยเนี่ย หลายๆคนก็จะมีมุมมองเหมือนกันว่า บริษัทรปภ.ก็เหมือนกันนะครับทุกบริษัทเหมือนกัน ทุกบริษัท ต่างก็ มีแรงงานจากแหล่งเดียวกัน ก็มักจะคิดอย่างนี้นะครับ แต่ผมอยากให้ท่านเข้าใจว่า ของเรา ต่างไปจากที่ท่านคิด นะครับ ธุรกิจ เน้น มุ่งเน้น หากำไร นะครับ ขณะที่ในความเป็นจริงแล้ว ของเราก็ใช่การทำธุรกิจเรามุ่งเน้นหากำไร แต่นอกเหนือจากการมุ่งเน้นหากำไร เรา มีอุดมการณ์ เรามุ่งเน้นพัฒนาคนแล้วก็พัฒนางานรักษาความปลอดภัยให้เป็นที่ยอมรับ เพราะปัจจุบันพูดกันตรงๆว่าในประเทศไทยเราเนี่ย งานรักษาความปลอดภัย ยังไม่เป็นที่ยอมรับเหมือนกับนานาประเทศเขา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในบริษัทของเรา ที่ผมได้เรียนว่าความแตกต่างที่เราต่างจากบริษัทอื่น ก็คือขั้นตอนของการบริหารการกำกับการดูแลรวมทั้งการตรวจสอบคุณภาพผมพูดได้เต็มปากว่าบริษัทเรา มีทีมงาน ทั้งงานตรวจการงานควบคุมคุณภาพงานตรวจสอบงานพัฒนาบุคลากร เยอะที่สุด ในประเทศไทยถ้าเทียบกับทุกบริษัทนะครับ เราเองเนี่ยมายืนอยู่ในแถวหน้าเป็นบริษัทที่ยอมรับกันว่ายืนอยู่แถวหน้าในวงการ บริษัทรักษาความปลอดภัยในปัจจุบัน ด้วยเหตุผล จากการที่ผม เล่ามาคร่าวๆนะครับเราพัฒนาคนเราทำงานโดยมีหลักการคือ งานจะออกมาดีได้ เราต้องใส่ใจคนของเรา ต้องคลองใจคนให้ได้ คลองใจคนแล้วเราก็จะครองงานได้ งานก็จะมีคุณภาพก็จะมีประสิทธิภาพนะครับความแตกต่างของเรา ท่านจะสัมผัสได้ถ้าหากว่า ท่าน ลองลงมาใช้บริการเราดูสักครั้งหนึ่งนะครับ ท่าน ลองมาสัมผัสบริษัทเราดู และท่านก็จะเข้าใจว่า ความแตกต่าง จากที่ท่านเคยคิดว่าบริษัทรพ.เหมือนกันทุกบริษัทนั้นเนี่ย อะไรคือความแตกต่าง นะครับผมเองก็หวังว่า บริษัทจะได้มีโอกาสรับใช้ท่าน ในโอกาส ต่อไป นะครับ แล้วบริษัทเรา สำคัญที่สุดก็คือ การใส่ใจในรายละเอียดทุกรายละเอียดของลูกค้า ทุกคำตำหนิทุกความเห็นทุกข้อติติงนะครับ เราจะแก้ อย่างรวดเร็วจะไม่ปล่อยให้ ปัญหา มันถูกหมักหมม นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านขอบพระคุณครับ